ทุกคนดอกทานตะวันข่อยก็แก่เฒ่าแล้วก็หมบตูบซูบแล้วนะคะ ก็เหลือบ้างเป็นบางดอกที่ยัง ยังสดใส นะคะ แต่ก็บ่หลาย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงน้อสำบายดีกันบ่ ทุกคนเมื่อนี้ อากาศดีช่วงเช้านะคะ แต่ว่าพยากรณ์อากาศว่าตอนบ่ายฝนจะตกว่าซั่นข่อยก็เลยฟ้าวออกมา อ่าทำคลิปทักทายนะคะ เมื่อวานนี้ก็ อ่าพูนไปเที่ยวเพราะมันไปเที่ยวซ้ำซ้ำว่าไปเล่นนั่นแหละทุกคน อ่า ร้อยกิโลนะคะห่างจากบ้านไป ก็ ไปเบิ่งของเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เพราะว่าบ่ได้เดินทางไปทางใดโดดแล้วจั่งซี้ก็เบื่อก็เซ็งนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยชวนไปนะคะ ก็ให้เลาน่ะเป็นคนน่ะจ่ายซื้อของไปก็เบิดสี่ร้อยกว่าโครนนะคะมื้อนี้ข้อยไปช้อปปิ้งมื้อเช้านี้นะคะก็เบิดสี่ร้อยคือกันแต่ของมันแพงนะคะ ก็ได้แต่ผลไม้หมากไม้มา เป็นนมเป็นครีมเป็นเนื้อบดจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน นะคะพ่อใหญ่เลาก็ซื้อของใช้เกี่ยวกับรถอันนั้นอันนี้ ครีมล้างรถเลาแล้วก็น้ำยาเช็ดกระจก เลาอิหยังซี้นะคะ นั่นแหละเราก็จะซื้อของที่เกี่ยวกับรถส่วนมากนะคะ ค่ะเมื่อวานนี้ข้อยก็ อ่าแต่งตัวใส่หมวกนะคะ ก็มีคนน่ะมาอ่าคอมเมนต์ว่าให้ข้อยว่าข้อยน่ะเฒ่าแล้วใส่หมวกแบบนี้ทำตัวเหมือนสาววัยรุ่นอิหยังซี้นะคะ <laughs> เบิ่งดูนานแล้วเด้ที่บ่มีคนมาว่าให้ข้อย อันนี้น่ะ แค่ใส่หมวกซื่อๆก็ยาก อ่าการแต่งตัวนี่มันก็แล้วแต่ผู้ใดที่จะอยากเฮ็ดอยากใส่อิหยังแม่นบ่ทุกคน ตามจริงก็บ่เป็นตามาว่าให้ข้อยดอกข้อยอยากเฮ็ดหยังมันก็เป็นเรื่องของข้อยนะคะ แต่ว่านางนี่น่ะแกบ่ได้ว่าให้ข้อยโดนแล้วค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ แค่การใส่หมวกซื่อๆก็มาติว่าเราน่ะเฒ่าแล้วว่าทำตัวเหมือนวัยรุ่นว่าซั่นค่ะทุกคน มึงดูขอรอแค่แลก็อยากว่าให้กัน นั่นแหละ มื้อนี้ก็เลยบ่มีเรื่องเว้าก็เลยเอาเรื่อง <laughs> เรื่องนี้มาเว้านะคะ ขอฝากไว้ทุกคนนะคะ ว่าการแต่งตัวน่ะ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ว่าไผอยากเฮ็ดแบบใดก็ตาม มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ อ่าบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนนะคะ ทุกคน แล้วใส่หมวกซื่อๆมันก็บ่เสียหายตรงใดแล้วการใส่หมวกของข้อยข้อยก็มีความสุขว่าข้อยใส่แล้วข้อยดูดีขึ้นจั่งซี้นะคะ นั่นแหละข้อยก็เลยใส่นะคะ แต่ก่อนก็จะใส่เฉพาะตอนที่ไปแล่นออกกำลังกายนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาแล่นออกกำลังกายน่ะมันก็จะคุ้มผมบ่ให้ผมปลิวพร้อมนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าเมื่อวานนี้ใส่ไปก็เพราะว่าอยากที่จะถ่ายรูปออกมาดูดีนะคะ เพราะว่าข้อยมีความรู้สึกว่าเวลาข้อยใส่หมวกแล้วข้อยถ่ายรูปออกมาดูดีนะคะ แค่นี้ก็อย่ามาอ่าจอบถามมาดราม่าเถาะ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเองนะคะ นั่นแหละ ทุกคนมะเขือเทศข่อยน่ะมันบ่ได้สุกพร้อมกันเด้ มันจะสุกเทื่อละหน่วยสองหน่วยข้อยก็เก็บนะคะเก็บเอาไปกิน แต่มื้อนี้ข่อยก็ซื้อมะเขือเทศใหญ่จากอ่าร้านอีกามาอยู่ค่ะ พ่อใหญ่เลามักกินมะเขือเทศใหญ่แต่ว่าข่อยมักกินมะเขือเทศน้อยนะคะ ทุกคน อ่ามากัน องุ่นข่อยกันกระดกดกนะคะข่อยก็ มันก็บ่สุกพร้อมกันเด้ทุกคน หน่วยสุกหน่วยบ่แต่ว่าหน่วยที่สุกมันก็จะหวานนะคะ เดี๋ยวก็สิให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ทุกคนนะเบิ่งหมากองุ่นข่อย ดกคักดกแน่เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดู หมากองุ่นพันธุ์เขียวนะคะ รุ่นนี้ก็หวานคือกันนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้นะมันยังบ่ทันได้ อ่าได้สุกปานใดนะคะ มันก็จะเปรี้ยวแหน่จักหน่อย พุ่นน่ะ ทุกคน ดกดกเดี๋ยวข่อยก็จะ ลิใบมันออกนะคะ เดี๋ยวเอาฟ้าว ค่อยลิที่จักหน่อย ทุกคน ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์อ่า พันธุ์ม่วงนะคะ พันธุ์สีม่วง อันที่มันนั่นบินน่ะข่อยข่อยเก็บกินได้ค่ะ อันที่มันอ่าสุกเป็นสีม่วงเข้มๆมันก็จะหวานค่ะ ทุกคน หวานหวานแต่มันบ่ดีตรงที่มันมีในนะคะ มันเป็นพันธุ์ที่มีใน ต้นหนึ่งอยู่พูนค่ะ ทุกคนอยู่ทางห้องเก็บของพ่อใหญ่เพิ่นต้นองุ่นทั้งต้นนั้นก็ดกคือกันนะคะ อ่าว่างหันข่อยก็เว้าเรื่องที่มีคนน่ะมาอ่า อ่าดราม่าข่อยเรื่องข่อยใส่หมวกเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นเรื่องเล็กน้อย แค่นี้ก็บ่จำเป็นที่ต้องมาเขียนว่าให้ข่อยดอก แต่ว่านางนี่นะอาจจะเป็นคนจิตใจคอคับแคบคืออยากคือซังข่อยนั่นแหละเว้าง่ายๆโลดเพราะว่าช่วงมื้อนึงหันน่ะข่อยบ่ค่อยได้ทำคลิปข่อยบ่ได้อ่าลงคลิปนะคะแล้วก็บ่ค่อยมีเรื่องดราม่าปานใดถึงแม้จะมี บ้างนะคะ แต่ว่าข่อยก็บ่เอามาเว้าอีกนะคะ คือข่อยก็เบื่อคือกันที่คนมาคอมเมนต์ว่าให้ข่อยลบๆแล้วก็เฮ็ดให้ข่อยน่ะอ่าบ่สำบายใจจั่งซี้นะคะข่อยก็เลยเป็นอ่าเซาเว้านะคะ เรื่องแบบ อ่าบ่ค่อยดีปานใดจั่งซี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละ ตอนนี้นะก็ไคแหน่เซาป่วยแล้วก็อยากจะมีแต่เรื่องราวดีๆอ่าเข้ามาจะได้สุขภาพจิตดี สุขภาพจิตดี สุขภาพกายเราก็จะอ่าดีขึ้นนำจั่งซี้นะคะ นั่นแหละแต่ก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับคนที่พยายามที่จะ อ่ามาต่อว่าข่อยมาเขียนว่าให้ข่อยเรื่องไร้สาระแบบนี้นะคะ ทุกคนมันมันบ่มันบ่ใช่นะคะ มันเป็นคนที่บ่งบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ก็คอยจับผิด อ่าคนคนนั้นนะคะคือคอยจับผิดข่อยจั่งซี้นะคะ นั่นแหละนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย